กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด อ้าวครับมาพบมาเจอกันกับแอดวิไล ตอนนี้เวลานะครับ ใกล้จะเที่ยงวันพอดีนะครับหลังจากกลับธุระนะครับ ไปทำธุระกับ บ่าวกุ้งสาวลาวมานะครับ มาพบมาเจอกันใกล้เที่ยง เอาครับมาในคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ได้มาจากสายทางของชบาผ้ารวยเพิ่นส่งมาให้นะครับเป็นซองหนึ่งหมื่นล่างนะครับ ซองหนึ่งหมื่นล่าง ทางสายชบาผ้ารวยส่งมาให้ด่วนๆนะครับ แอดวิไลจะลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ เอามักชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับคุณพ่อคุณแม่ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับคุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับเอาให้เบิ่งถือว่ามื้อนี้ อ่ามีแดดนะครับแล้วก็ฟ้าเปิดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เอาสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ซักผ้าซักแพร่ได้ตากผ้าตากแพร่กันนะครับมื้อนี้ หลังจากพายุกระหน่ำยัง ต่อเนื่องมานะครับเกือบอาทิตย์เต็มๆนะครับ เอฟ ซี แทบบ่เห็นแดดกันเลย ก็ถือว่าให้งดจัก สามสี่ วันเป็นการดีที่สุดนะครับทางแอดวิไลวา นะครับรู้สึกว่าเดินทางไปไสลำมาไสลำบากซะเหลือเกินนะครับ อ่าครับหลังจาก อ่าไปทำธุระเสร็จเรียบร้อยนะครับมานะครับเอาตัวเลขแนวทางฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับทางแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปติดตามตัวเลขแนวทางนะครับ ทางชบาได้ส่งมาให้นะครับ ซองหนึ่งหมื่นล่างนะครับอาจจะเป็นจังใดสถิติเพิ่นเป็นแบบใด เข้าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมๆกันครับ ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนับกันนะครับจะเป็นซอง หนึ่งหมื่นล่างนะครับ เอฟ ซี เบิ่งให้ดีนะครับ อ่าเป็น เลขวิ่งสองตัวนะครับมาให้เห็นหนึ่งตัวแน่นอนนะครับชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า ทีมงานทั้งฉบาผ้ารวยเพิ่นส่งมาให้นะครับ อ่ามีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งพร้อมนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เลขวิ่งสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะย้อนหลังให้งวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับ กันยายนนะครับย้อนหลังให้เบิ่ง อ่าครับคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งนำกัน งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับเก้า ทับหกเจ็ด อ่าคือเลขวิ่งสองตัวมาตัวนะครับ งวดนั่นนะครับ ซองหนึ่งหมื่นวิ่งมาที่ สี่กับศูนย์ แนวทางแตกนะครับ เก้าสี่นะครับแนวทางแตกเก้าสี่ คุณพ่อคุณแม่เบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับเป็นเลขวิ่งสองตัวนะครับ ปรากฏว่างวดนั่นสี่มานะครับวิ่งสี่กับศูนย์ เป็นเลขวิ่งสองตัวนะครับซองหนึ่งหมื่น งวดประจำวันที่สิบหก สิบหก ทับเก้า ทับ หกเจ็ด ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งมาที่ วิ่งมาที่ เจ็ดกับสามนะครับวิ่งเจ็ดกับสาม อ่าปรากฏว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาแตก สาม เจ็ด ปรากฏว่ามาให้เห็นทั้งสองตัวนะครับ มาเห็นทั้งสองตัวก็คือ สามมา เจ็ดมานะครับ นี่คืองวด ที่ผ่านมาอาย้อนให้เบิ้ง นะครับย้อนสถิติเบิ้งสองงวดติดนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนนะครับ อางวดนี้นะครับก็คือหนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งทับสิบ ทับ หกเจ็ด อางวดนี้นะครับซ่องหนึ่งหมื่นล่างวิ่งมาที่ แปดกับสี่ แปด กับสี่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่า ระหว่างแปดกับสี่แนวทางจะแตกตัวใดนะครับจะตัวใดจะมาให้เห็น นะครับเขาก็มารอผลกันเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ระหว่างแปดกับสี่ คุณพ่อคุณแม่มักตัวใดพิจารณาเอานะครับ งวดนี้ได้มาที่แปดกับสี่นะครับ อ่าเขามารอผลว่า จะเป็นยังไงหรือจะกอดข้อกันมาบอนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักตัวใด อ่ามักแปดหรือมักสี่นะครับสามารถจัดได้เลยนะครับอ่าทางแอดวิไลเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันตอนนี้กับเวลา อาจจะเที่ยงวันนะครับอาจะเที่ยงวันพอดี อาย้อนสถิติให้เบิ้งนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อามีคอมเมนต์นะครับเมื่อเช้านี้ที่ทางแอดวีไล่ลง คลิปตัวเลขแนวทางนะครับของ อ่าเจหนิงเมืองปทุมนะครับ อ่าของเจหนิงเมืองปทุมนะครับมีคอมเมนต์มาถามว่า อ่า ของเจหนิงเข้ามากี่งวดนะครับ อ่าในคลิปก็บอกอยู่แล้วครับว่าแอดวิไลย้อนไปสามงวดนะครับเพิ่นส่งมาสามงวดก็คืองวดแตก อ่าสองแปดวิ่งมาที่แปดนะครับแตกสองแปด งวดวันที่หนึ่งกันยายนวิ่งมาเก้าแนวทางแตกเก้าสี่ งวดสิบหกกันยายนงวดที่ผ่านมานะครับวิ่งมาสามแตกสามเจ็ด งวดนี้นะครับของเจหนิงนั่นก็คือ เจหนิงเมืองปทุมวิ่งมาที่หนึ่งนะครับก็คือรอบผลนะครับนั่นคือเลขวิ่งล่างของเจหนิง มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับเอาในคลิปก็ย้อนให้เบิ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือสามงวดติดนะครับที่เจหนิงส่งมาให้เบิ่ง เอาเฉพาะย้อนหลังให้เบิ่งแค่สามงวดติดนะครับ แนวทางของเจหนิงเมืองปทุมที่แอดวิไลลงส่วงเศร้า ไปให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับมีคอมเมนต์ถามก็เลย อ่าขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับในคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าย้อนหลังไปสามงวดติดนะครับ เอาครับนี่เป็นซองหนึ่งหมื่นนะครับได้มาจากสายงานทีมงานของชบาเพิ่นได้ส่งมาให้จาก ทางเมืองกรุงเทพนะครับเพราะว่าชบาเพิ่นไปทำงานอยู่พุ่นนะครับส่งมาให้คุณพ่อ ฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันซองหนึ่งหมื่นล่าง หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขวิ่งสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบางงวดก็กอดข้อกันมากก็คืองวดที่ผ่านมานะครับมาทั้งสามทั้งเจ็ดนะครับ งวดนี้วิ่งมาที่ แปดกับสี่ แปดกับสี่เอาคุณพ่อคุณแม่มักตัวใด หาตัวเลขเด็ดๆมาใส่เลยนะครับแปดกับสี่ สองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์อายุดีไม่แห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ